เสาโทเนี่ยโอ้ยหน้าเหมือนกันเลย อ่ะต้องดูการแต่งตัว
ครับ
อ่า
อ่ะเสาโทเอ้ยเสาเอก
เก่งมวยเสาเอก
ครับ
เป็นไงน้องชายวันเนี้ย เจอศึกหนักเลยนะเนี่ย
ครับผม
เจอกุมารดอยเป็นไงบ้างกุมารดอย
ครับ ก็เขามีอาวุธหนักแรงครับ
เคยเห็นจากไฟท์ที่แล้วที่เขาชนะน้องของเรา
ครับ ก็ดูครับ
เคยศึกษาเทปอะไรบ้างไหมแก้ทางมายังไงบ้าง
ก็ชกไปตามสไตล์ครับเรื่อยๆครับ
แต่ดูเราใหญ่กว่าเขาเห็นชัดเลยนะ
ครับผม
ใช่ไหมคือเวทเราวันนี้
ครับ
คิดว่าเอาอะไรไปสู้กับ
ก็เขามาไงผมก็มางั้นแหละครับ
ก็แก้กันบนเวที
ครับผม
วันนี้ขึ้นมาเป็นรองด้วย
ครับ
ทุกครั้งที่เสาเอกเป็นรองมักจะแก้ไขสถานการณ์และพลิกกลับมาชนะได้บ่อยๆมีเคล็ดลับมีเทคนิคอะไรครับน้อง
ก็ชกไปก็ต้องคิดไปครับว่าแต่ละยกแต่ละยกอย่างเงี้ยครับ
คือเราคิดเองเลยใช่ไหม
ครับผม
และช่วงพักยกที่เทรนเนอร์ทีมงานแก้เกมตัวนี้เราทำตามไหม
ก็มีบ้างครับส่วนมากก็เราก็คิดเองบ้างครับ
ก็คือทำตามที่ทีมงานสั่งแล้วก็บนเวทีก็ไปแก้เองว่าเราจะเจออะไร
ใช่ครับ
แล้วมันก็มักจะทำสำเร็จ
ถูกครับ
เพราะอะไรเรารู้ไหมเพราะอะไรเราถึงว่าเฮ้ยเราคิดแล้วมันใช่แล้วเราทำสำเร็จอะไรเงี้ย
ก็เราต้องคิดว่าจุดไหนที่เราแบบที่ทำให้เราชนะได้เราก็ไอ้นี่ครับ
คือพอชกไปแล้วมันรู้อาวุธรู้ความเร็วรู้ความหนักตรงไหนที่ต้องการตรงไหนที่ต้องแก้อะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับผม
แล้วความมั่นใจวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็มั่นใจวันนี้ว่ามากัน100ครับ
เกินร้อยเลย
ครับ
ล้างแค้นคืนแทนเสาโทได้เลยใช่ไหม
ครับผม
ชนะมากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ก็5ไฟต์แล้วครับ
โอ้
ไฟต์นี้ไฟต์ที่6ไหม
ครับผม
ไฟต์ที่ 6เวทเก่งของเราเลยเวทไหนดี
ครับ ก็120 21 22นี่ครับ 3 เวท
อ๋อ 20 จะทำได้เหรอ
20ก็ได้ครับ
อ๋อแสดงว่าวันนี้ก็ไม่ได้ลดเยอะอะไร
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อแล้วเป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยแล้วถ้าสมมติผ่านไปเนี่ย ใครดี
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ใครก็ได้ครับ เพราะว่าไม่เก่งอยู่แล้วครับคู่ชก
เห็นแว่วๆว่าพระจันทร์ฉาย
ก็ได้ครับพี่พระฉายก็ได้ครับ
อยากเจอใช่ไหม แล้วรณชัยตอราอินทาเขาบอกเขาอยากเจอเราเหมือนกัน
ก็ได้ครับ
ต่างศึกต่างซ้าย
แต่ว่าต้องต่อย121นะครับ
อ๋อ121ได้หมดแต่ถ้าพี่พระจันทร์ฉายนี่ต้องให้เขาต่อกี่ปอนด์ดี
ครับผม ครับผม ต่อละ2ปอนด์นะครับ
ปอนด์นะ
พี่เขาสัก119ผม121
เห็นบอกเขาเป็นนักมวยในดวงใจของเราเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบพี่แกครับเขา
ชอบอะไรในตัวพระจันทร์ฉาย
พี่แกเขาเก่งครับ แบบออกอาวุธเนี่ย
ครับก็อยาก
เร็วรวดเร็วครับ
ก็อยากเจอกับคนเก่งๆอะเนาะ
ครับ แพ้ชนะก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
อ๋อ
อ่ะฝากอะไรแฟนมวยหน่อยรอเชียร์เรากำลังจะขึ้นเวทีไม่กี่ชั่วโมงนะครับ
ก็ ฝากเป็นแรงกำลังใจให้ตัวเองนะครับ วันนี้ก็ทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอให้โชคดีครับน้อง
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้โชคดีครับเสา